หนูรักป้าป๋ามาก มายูเมอวยพรวันเกิดหนุ่มกรรชัย เอ็นดูลูกสาว อวยพรวันเกิดหนุ่มกรรชัย หนูรักป้าป๋ามากเลย น้องมายูขอให้สุขภาพป้าป๋าแข็งแรง ล่าสุดวันนี้ 18 กรกฎาคม 64 เป็นวันเกิดของหนุ่มกรรชัย ด้านเมย์เฟื่องอารมณ์ภรรยาของหนุ่มกรรชัย ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักของน้องมายู ลูกสาวอวยพรวันเกิด พร้อมบอกว่าหนูรักป้าป๋ามากเลย ขอให้สุขภาพป้าป๋าแข็งแรงพร้อมแคปชั่นอวยพรสามีว่า Happy Birthday ป้าป๋าก่อนนอนเมื่อคืน มายู ขออวยพรป๋าคนแรก #ส่งคลิปอวยพรวันเกิด #ทำตัวเป็นเด็กน้อยเสมอ ขอให้ป้าป๋าหนุ่มแข็งแรงแข็งแรง ทำงานข้างนอกต้องเสี่ยงตลอด พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ สู้ๆ โดยมีเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนคลับจำนวนมาก มาร่วมอวยพรวันเกิดป้าป๋าหนุ่มกรรชัย พร้อมส่งหัวใจกันมารัวๆ อาทิ แอปทักษอร เอสุภชัย และไอซ์ณพัชรินทร์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ